เอาละก็ขอสวัสดีทุกท่านกันนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับน้ำพุกันอีกเช่นเคยครับผม ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับเกม เกม Blox Fruits ซึ่งวันนี้ผมจะเอาผล ผล ผล เควกไปแจกนะครับผม แลกกับอะไรผมเอาหมด ผมจะเอาผลเควกไปแจกนะ เพราะถ้าผลแพงๆผมไม่ไหว โอเคผลผมจะเอาผลเควกไปแจกนะครับผม ผลเควก ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือคลิปหน้า ผมจะเอาผลฟีนิกซ์เนี่ย ไปหาแลกนะ หาแลกเป็นผลอื่น โอเคไหม ผลเควกแจก แต่ถ้าผลไอ้ถ้าผลฟีนิกซ์ผมอาจจะแจกคนดูก็ได้ ใครจะไปรู้ อาจจะไม่แจกก็ได้ หาแลกนะเผื่อมีคนจะแลกไง ซึ่งไม่มีใครมาเลย โอ้ อู้โอ้ยไม่ใช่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 ผลเควกผลเควก ผลแจก มอสเหรอ มอสแรกก่อนนี้ แล้วก็เลิฟได้ปะ Trade มามอส and โรโบโอ้แล้วโบผมไม่มี ผมเคยมีอะแล้วผมก็กินน่ะ โอ้โหเทแล้วโบ เทค เทค เทมามอส and โบ เอาสองคนไงคนเดียว <laughs> หยอกหยอกหยอก โอ้โห แต่ผมเปลี่ยนเซิร์ฟทุกคนกดไลค์กดติดตามหน่อยผมจะได้เปลี่ยนเซิร์ฟได้ สาม สอง หนึ่งกดยัง น่าจะกดแล้ว รอดูกันว่าจะเปลี่ยนตอนไหน นั่นไงเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วทุกคนเปลี่ยนแล้ว อู้หูอู้ โอ้โอ้ ผลเควกหาแรกค่ะ คนจึงออกไปกันทำไมอะอยากหนึ่งหนึ่งด้วยนะ Can you help me with pancake rubber D U D D H H ระบบ ระบบ เลดเขียนไงนะ โอเค เขาต้องการให้ผมแบกดันพระ เฮ้ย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  แป๊บแป๊บ โอ้ไม่เข้าใจเลย โอ้โห โอ้โหโอ้ผมประตูขี้โกงเกินดูทุกคนรอดู combo one shot one shot โอ้โห น้า ข้าหัวผม เรียบร้อยเปะ เก้าพันหกลดเหลือสองจุดหกเลย เอ้ยเหลือเหลือสองจุดห้า ไม่ไรโก โอ เค อืมอืม ดีครับป้า ไปดู ไม่อยากเสียเวลาไอ้พวกสิบสี่ อี เอ็ม ไม่ใช่เหรอ เจ ไม่อยากเสียเวลากับไอ้พวก สามจุดแปดไอ้สามจุดเก้า เอ็ม มันโหดเกินน่ะ ดูค่าหัวผมดิ กระแดบุมเกบินเป็นเป็น แบบที่โรงเรียนผม เชื่อ เปลวไฟชำระเอาระดับ แล้วผมเอาดาบอันนี้ไปลงเลดดีกว่า ดาบนี้นี่ดาบนี้ดาบคู่ดาบคู่ผมดาบคู่ผม ผมไปจีบวกดาบคู่อันนี้มาเนี่ย ได้ดูดเลือดหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โชคดี ยังพวก ไป ผมเปิด auto click แต่ผมเปิดให้ดู ฟังเสียงรอดูนะ เป็นไงอันนี้ผมไม่ได้กดนะเนี่ยนะเอา โอ้โห เสียหน้า นี่นะแล้วผมออกมือให้ดู เนี่ยผมไม่ได้ผมไม่ได้นี่เลย ผมผมเอาขวดน้ำผมมาวาง โอ้โห ให้เขาซื้อชิปได้ปะ เฮ้ยมาซุปวีหนึ่งด้วย มาซุปด้วยเหรอ ใช่ไหม เออเถอะโอ้ เขาลงกี่รอบก่อน เออ อะไร อืม โอเค โอเค คนอะคนคน No ไปเร็ว สาม สาม สอง มากด no คือมันหวังจะเอาของคนดู ไอ้เนี่ยผมอยากให้เนี่ยลงโดยเฉพาะอ๋อไอ้นั่นนะพอได้ อะดูดิมันจะทนได้ไหม แป๊บนะแป๊บนะ เดี๋ยวผม ไอ ที เออแป๊บ ผลล็อกเก็ต <laughs> ผลนะจำนะอ่าน เออแป๊บ แล้วผมจะเอามันไปทิ้งที่ร้านค้าเนี่ยแหละ อุ้ยเนี่ยคำเฮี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 ย มานี่มานี่ U A T A M O N โดนได้ใจ พี่ปี บายบาย เขามาเองนะ มาเร็ว มาเร็ว โอ้ โอ้ เอาผมก็เสียชื่อเสียผลให้มันนะ เอาผมไม่แคร์ ผลกาก เฮ้ย มันว่ะ เราเออ เพื่อนเราแตก นั่นพาผมลงคนเดียวเอ้าไอยู โอ้นี่ไงพาไม่ที่อื่น เขาจะฝากเวลทำไมเวลเขาก็ตันแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่รู้นะ เออ ดีมาก ดีมาก ช่วย ผมจะให้เขารอตรงนู้นใครทายอายุผมถูกผมให้ผลสั้น โอเค เอาอย่างนี้ดีกว่า ใครทายอายุผมถูก ผมให้ผลฟีนิกซ์เอาเปล่าไอ้กันเก้า เต้ โจ ไม่เกี่ยวนะ ห้ามมานะ เราให้คนดูเฉยๆ โอเคไหมคนดู ถ้าเห็นเขาพิมพ์บล็อกได้เลย จะทำอะไรกับเขาก็ตามใจจะบล็อกก็ได้แล้วแต่ บล็อกมันก็ไม่ ไม่มีอะไร ผมขออย่างเดียวคืออยากอยากให้ผลคนดูถ้าคนดูทายอายุผมถูก และใครทายถูกแล้วว่ามีคนทายถูกอีกแล้วอ่ะ คนที่ทายถูก ก่อนเนี่ย จะได้ไป โอเค เอ๊ะ คนที่ทายถูกคนแรกจะได้ผลฟินิกซ์ไป แล้วก็ส่งชื่อมาได้เลยนะ ถ้าผมทักไปอ่ะ โอเค แต่ถ้ายังยัง ยังไม่มีเนี่ย เอ้ย อะไรนะ อู้เขาดีร้ายแรงว่ะ อย่า อย่าคิดอย่างนั้นทุกคน อย่าคิดลึก มันดันพามันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย อ๋อ ไททัน เออ ไททัน นี่ เอ้า โรงงานอืม โอ้โห ทิ้งน้องก็ไม่ได้ด้วยดิ น้องคนเดียวไง น้องหรือพี่ก็ไม่รู้เวลได้ใช้มาซึกเนี่ย สงสารว่ะ ผมว่าเด้งชัวร์ ชัวร์เด้งชัวร์เลยอาการแบบเนี้ย เนี่ยเด้งทุกคนผมเด้ง ชัวร์เอาหายแล้วหายแล้ว เน็ตปริงเน็ตปริง อย่าห้าวน้องน้องอย่าห้าวเดี๋ยวแตกน้อง ผมว่าผมเปิดเสียง สวย ทีนี้อาจจะยี่สิบนาทีก็ได้นะครับทุกคน อิวดูเลือดหน่อยดูเลือดหน่อยดูเลือดหน่อย ดูเลือดไม่แรงเท่าไหร่นะ อู้ อ่าหมัดไม่โดน เอาแล้วน้องกูห้าวละเอ้ยเอ้ยน้องน้องสุวรรณน้องสุวรรณสวยน้อง <laughs> น้องน้องข้ามาน้อง เนี่ยมีสัมมาคารวะรุ่นพี่มาเอา กินอะไร ผมจะทำพาร์เตอร์สกิลเอ็กซ์ไปดีกว่า นี่เนี่ย เดี๋ยวน้องชายเร็วเอาน้องชายมาช่วยกูแล้ว เออนั่นแหละ หาเขาวะ เราให้มาใช้ตอนนั้นนะ เฮ้ยบาปกรรมตีพี่ทำไมพี่เป็นรุ่นพี่น้องอ่ะ <laughs> จับทุ่มเลย <laughs> ผาเล็ก มันรุ่นกับผาใหญ่เนาะยุ่งกันทำไม โอ้ยไม่ไหวดูเลือดมา รุ่นรุ่นน้องเล็กน่าจะไม่ไหว ไอ้เจ้าเรา เจ้าเราน่าจะไม่ไหวเฮ้ยไหววะ เอาเร็วไอ้เจ้าเราอู เจ้าสู้ตายว่ะ เป๊ะ มันจะไหวอยู่ ลองดูก่อน ผมใส่ของโหดแล้วกัน นี่อันนี้โหดที่สุดเท่าที่ผมจะหาได้ละ ของเอ๊ะใครนะใครดูวะเออใครดูสีฟ้าหรือเปล่า เออถ้าใครดูอันนี้ปะ ใช่ปะเออใครดูอันนี้หรือเปล่าไม่ไม่รู้จำไม่ได้ ผมจะเล็งบอส ผมเล็งบอสอย่างเดียวอะ เดี๋ยวมาดิ โอ้โหลืมไปบอสมันโอด เอาแล้ว ขาเล็กกูแตกไหมเนี่ย อีสู้มัน โอ้ขาเล็กแตก โอ้แล้วไป โอ้ใจแวบเลย ลูกพ่อโอ้ทำกูใจหายเลยลูก ใจเย็นไอ้หนูใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น โอ้ยอย่างมันเลย อย่างเออ แป๊บแป๊บแป๊บ ขออนุญาตดูดเลือดก่อนนะ สวยแค่แค่นี้ก็น่าจะพอ มา สวย ถ้ามีเผ่าวิสีนี้บอกเลยลงง่ายสบาย เกือบ ผมเก็บไอ้ skill วามเนี่ย โอ๊ย เอ้า โอ้นึกว่าพาเล็ก ไปก่อนแล้วจ้า โอ้โหโอ้ครูดาวครูดาวเร็วครูดาวเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้า โอ้พาโอ้นึกว่าพาเล็กทิ้ง โอ้โห ช่วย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 ไม่ไหวไม่ไหว รุ่นพี่ไม่ไหวน้อง โอ้โห โอ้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 ดูเลือดก่อนดูเลือดก่อน ผมว่านะผมต้องใส่ไอ้อันนี้ เลือด เพิ่มได้เยอะ เอาเร็วจังหวะนี้ สู้เลยสู้เลยไหวป่ะไหวป่ะ อดทนอดทนไว้อดทนไว้อู้เบาจังน้องน้องเบาจัง อีกทีหนึ่งผมแตก <laughs> โอ้โหพาเล็กเราโคตรทึก น้องเล็กที่ น้องเล็กลูกน้องให้หมดก่อน สวย ว่าผมไม่ไหววะ ไป โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว มาดิมาดิ มาดิ <laughs> ยังปะมาบอกเลย โอ้ย ไม่เจ็บครับ อี ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยไม่เจ็บผมผมคือจะตาย ไม่แม่นะหนู เรียบร้อยเรียบร้อยผมเรียบร้อยผมเรียบร้อย พระเจ้าช่วย มาไม่ช่วยเลย โอ้ มาเล็กหนี อย่างอ่าพาเล็กหนีอ่ะ พาใหญ่หนีนะอายกว่าอีก เอาแล้วครับจังหวะนี้ศึกพาเล็กเจอพาใหญ่ครับ โอ้ยังจี้ เอาแล้วพาเล็กพาเล็ก พาเล็กเราเลื่อน แบบพาเล็ก เดี๋ยวใส่ของห่อนให้ดู โอ้โห มาเจอกันหน่อยดิ มา เอาดิ เอาดิฆ่าได้ดิ ฆ่าได้ดิ ฆ่าได้ดิ เมื่อก่อนฆ่ากูไปเยอะนี่ฆ่าได้ดิสี่ สองคนเองนะ ถ้าเราแพ้อย่างนี้น่าอายมากเลยนะ เจ็ดหมื่นแล้ว แปดหมื่น ถ้ามันมีหลายแสนอยู่ เรื่อยๆเรื่อยๆสวยดิ แอบ เอาดิไม่เข้าอ่ะ โอ้ยง่ายเกิน ง่ายคือเกือบแตกทุกคน เอ๊ เมือง เมืองผม สาวฝ่ามามีเป็นหมื่นตอนนี้เหลือแค่ สามพัน ใช่เหลือแค่สามพันนี่หมื่นหายไปหมดเลย นี่ เนี่ย เอ็น วาย แปลว่าไม่เป็นไรนะครับ ที วาย ก็ย่อมาจากคำว่าขอบคุณ thank you อ่ะมันย่อมาจาก thank you แปลว่าแจ้ง เพื่อนจะอ่ำ ไปแล้วจ้า โอ้ ผมไปช่วยอะไรคะลูกเออ ฟินิกปะ เอาวะ กลุ่ม เชฟ หมดตู้แล้ว เขาไม่เอาแล้ว เอ๊ะช้าเกินไปน้องชาย โอ้เพื่อน สาม No. You. Oh, okay. Oh, okay. ไม่อีเขาวิ่งเร็วกว่าผมอีก อ๋อ คือมันให้ผม ให้ช่วยทำเผา ว่าอืม อ๋อเจ๊อ๋อ โอเค ไม่อยากฆ่าแมมมอสว่ะ เปล่า มือลั่นโทษที โซซะอลี อ๋อคอยให้ผมช่วยทำไอ้นั่น อีกแหละเอ๊ะโอ้ เฮ้ย อะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องภูกันด้วยครับผม ซึ่งวันนี้น้องภูขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย ข้าวไปไหนเนี่ย